วิธีเล่น MandelBrick ไปสุ่ม skin สวยๆได้ เล่นยังไงไปดูกันเลย MandelBrick วิธีเล่นง่ายๆ แต่ต้องระวังคนมากๆ เพราะทุกคนใน map จะมาแย่ง MandelBrick จากคุณ ดูจากใน map เราสามารถไปเอา MandelBrick ตามจุดที่กำหนดก่อนจะเข้าไปอย่าลืมเช็คคนด้วยนะครับ คนสามารถดักยิงเราได้ทุกจุดนะฮะสำคัญคนที่ถือ MandelBrick นะฮะศัตรูใน map ทุกคนจะเห็นตำแหน่งคนที่ถือนะฮะ ตอนวิ่งไปเสียบก็ต้องระวังคนดักระหว่างทางด้วยนะครับ
The hunt is on. Nice work, little guy.
ตอนนี้เพื่อนในทีมผมได้เอา MandelBrick ไปเสียบแล้ว แล้วมันแจ้งเตือนขึ้นว่าการถอดรหัสได้เริ่มขึ้นแล้ว จากนั้นให้ทุกคนรอฮะ รอจนกว่าจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นว่าไปที่เครื่องถอดรหัสเพื่อคัดลอก แล้วให้เพื่อนทั้งสองคนฮะ จะต้องมากดรับอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะรับ MandelBrick กลับไปให้ครบทั้งสามคนนะฮะ ส่วนคนแรกที่เสียบก็ไม่ต้องกดซ้ำนะครับ รอเวลาจนหมด ระวังคนด้วยนะ เพียงเท่านี้ก็ได้ MandelBrick ไปสุ่มกันแบบฟรีๆก็ได้แล้วครับ คอนเทนต์ดีๆกับ Garena Delta Force มีทั้ง พี ซี และใน mobile trick ดีๆมาบอกต่อกับช่อง beyonderstv